สวัสดีครับผม กลับมาอีกแล้วครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับพี่น้องหลังจากที่หยุดดักหนูไป เนื่องจากฝนตกแห้งครับผมพี่น้อง หยุดไปหลายมืออยู่ ล่าสุดเขาก็ได้ อยู่นี่แหละถือบ่วงกับบ่อเขา วันนี้มาเมืองห้อยมันอีกครับเมืองพี่น้องห้อยมันมาควัด ให้มันเข่าไม่กินเข่าครับ ที่หลายท่านว่า ดักต้นไม้นี่ ต้องบอกก่อนว่า <laughs> มันบ่มีหมายดัก เลยก็ ว่าย่านหนูมันดับดิ ก็เจ้าบอกให้มาดักเลยพี่น้องครับ จะขวางหน้าเพิ่นนี่แหละ อยากให้ผมมาดักออกให้ พอกันย้ำอะไรก็บอกแต่ให้มันดักให้มันหมด มันเห็ดน้าลำบากเลยพี่น้องครับมีหนู ตอนว่านมันก็เขาไม่กินเขาเพิ่น ตอนมันเกิดแล้วมันก็กัดต้นเขา พอเริ่มสิเกี่ยวมันก็กินเขาเพิ่นอีก นี่ถือถือว่าเป็นศัตรูกับชาวนาอย่าง แต่จริงไม่ได้สร้างประโยชน์อย่างในชาวนาเลยนี่พี่น้องว่า จังหวะมันขยายพันธุ์แน่ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาครับ <laughs> เพิ่นเลยว่าซั่นก็บ่ว่ากัน เรื่องปกติแหละครับเห็นผมดักหลายก็ คือย่านมันดับ เข้าใจอยู่ครับผม คนเฮาคิดบ่คือกันนะครับ พี่ครับผมห้อย คุณนะน้ำ เห็นบ่ครับ หลังจากฝนตกไต่อึ้งไป เบิ่งพุ่นนะ ห้อยมันนะ สิเหลืออยู่บ่ใหม่ๆอย่างสิ ดักบ่หลายนะครับผมหนูกะ เหลือบ่หลายดอกไม้นี่ อื้อหือ มือดักหลายมือเนาะ ครับก็ เป็นขีดขนิมเนี่ยเนาะ แต่จักซี่หาหลังพอ พอได้มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง หนูก็สิเริ่ม บ่มันแล้วล่ะพี่น้องครับถ้าฝนตกจังซี่ เขาก็ต้องมาดักคือเก่า ว่าเพิ่นบอก เพิ่นบอกเขาก็จัดไป ซอยเหลือชาวนาไปครับ แพร่พันธุ์เร็วหนูนี่ไม่ต้องห่วง ต้องย่างมันดับครับ จังใดก็บ่ดับ ปีกายผมมันดักคักกว่านี้อีก ปีนี้หลายกว่าเก่า ต้องเฮ็ดให้กาบมันดีดไวๆนี่ครับ เนี่ยว่ามันเรียนเต็มอยู่เลย ว่ามันขุด ไปขอใส่ก่อน ขอใส่ก่อนครับผม รุ่นกัน พี่น้องเบิ่งเอา มันขุดขวยมาอีกเสย หนูว่ามันน้อยๆเลยครับ เห็นบ่ครับคุณนะ คุณนะ เออฟังนี่ไหม เขาออกมาบ่หลายซ้ำ คัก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  สวยอย่างงามเลย ใส่ปากหูมันเลย ฟังนี่หา ฟังนั่นสาม เอานี่ไปเศร้าสีแดง สีฟ้าเบิด เบิ่งพี่น้องควายขุดมือเศร้า เลยก็ต้องโดน ไม้นี่ บ่พลาดจักเทียนะครับผม โอ้หม่องนี้บ่ได้ใส่ซ้ำตัวนี้ เอาหมดก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยเอามาเติม หม่องนี้ ที่ใส่ข้าวเก่า หามันมาควัดกินข้าวเก่าพี่น้อง ข้างหลังก่อน เอาข้าวเก่าห้อยๆไว้ บ่แน่เด้อครับ โอ้ยเขากระเทียคนหมด เดือเขียดละ ใส่ไว้มันมาเคลียร์ซื่อๆครับ เดี๋ยวมันมาเคลียร์กินซื่อๆ ข้าวเฮาบ่มี บ่คิดว่าสิได้ดัก ดักหลายซ้ำมื้อนี้ กะว่าสิดักจักห้าหกลัง เจอควายแบบนี้ก็ ดักหลายเลยเหรอแปดเก้าลังเลย อ่ะติดตามกันเบิ่งพี่น้องมื้ออื่นเช้า สิคือบ่ ฟังนี่สี่ ฟังนั่นห้า เดี๋ยวซ้ำอีกจักมือหนึ่ง หนูหลายครับหนูยังเหลือหลายอยู่ หลายโตเลยล่ะ ไปครับเจอกันมื้อเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้องครับ ได้เวลา ยามกลับ คือเก่าแล้วครับผม ซื้ออยู่ เอาบ่วงมาใส่ไว้นำเลยพี่น้องครับ บ่มีห้อยห้อยแลน บ่แลน ฮ่าห้อยมากินอยู่ครับ แต่ว่าบ่มากินข้าว กลับบ้านไปเอาบ่วงมาใส่อีก เป็นได สี่ห้าหลังนึงหรอก ย่านมันบ่เข้ากลับก็เลยไปเอาบ่วงมาใส่อีกครับ เดี๋ยวห้อยขวดอยู่ เอียห้อยเขามากินข้าวอยู่เด้ครับ กลับว่าทำงานเลย เฮ้เฮ้ ขวดขวยไม่เสย เห็นบ่ครับนี่ แต่ว่าบ่เข้ากลับ โอ้มันเรียนอยู่ตัวนี้ นะครับบ่วงเขา เรียนปองนี่อยู่ ใส่บ่วงไว้ บ่เข้า โอ้กลับคักอยู่ดอก มันย้อมเข่าเลยพี่น้อง ว่าเขามากินอยู่ ว่าบ่กล้าปานใด อู้ยโดนครับผม เรียบร้อยนะจ๊ะ ก้านคอฝรั่งแบบนี้ กรู เอาเด้อนะฮะนี่ละพ่อ หนังกูจูอยู่พี่น้องครับบักใหญ่เลยเมืองในเบียงคุณนะ ว่าเหรอตัวหมายนี่ มันจะรอดจากเงื้อมมืออันดำคู่รูขี่ลีคู่นี้ไปได้จังไหน ให้เจอกับผู้ชายคนนี้ครับมึงพี่น้องครับมึง เออตัวเดียวพอเลย มึงเข่าเกิด เฮ้ฮ่าฮ่า เจ๋วมือแรงใส่อีก ต่ำมันอยู่เนี่ย เป็นไงครับผม <coughs> เออมันเป็นหน่อยๆครับพี่น้องครับมึง อ้วนบักย่างคักมันกินข้าวเฮา <laughs> ย่างมันเลยครับนี่ ไม่ จังคักพี่น้อง โอ้โห พอหลังเดียว ตัวเดียวพอแล้ว เอาแค่นี้ละบ่เอาหลายดอก จบเลยครับผมมื้อนี้ คลิปนี้ อุ้ยอ้วนคักอ้วนเนี่ยบักยางมันเลยครับพี่น้องหนูอยู่นี่ เบิ่งได้แบ่ง ผมนุ่มสลวยสวยเก๋แบบนี้ แสดงว่าจะใช้ซันซิล กับครีมนวดโดบ นี่ครับผมใส่ไว้ ยังมีอีกห้อยขวัดเต็มอยู่ ใส่ถิ่มไว้นี่แหละบ่เสียหายหรอก ไม้นี่บ่ต้องห่วง กลับบ่เสียครับผม มีห้อยเข่าอยู่ มีห้อยเข่าไม้อยู่นี่ นี่ บ่เคยพลาดเลยครับไม้นี่ไหม ว่านี่ไปเอาบ่วงมาใส่สามสี่หลังเพราะว่า ไม่ได้เตรียมเข่าไว้เมืองเข่าจนเกิดพี่น้อง เข่า <coughs> กุรู กุรูอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ ผู้ชายคนนี้ หลังจากที่ฝนตกไปแล้วเด้ แห้ง ก็ยังบ่พลาดคือเก่าครับผม ใส่จนมันดับไปละไม้นี่ มาใส่เพิ่นก็ไปบอกมาใส่คือเก่าเจ้าของเพิ่น มาใส่มันดับให้แน่มันกัดคันแท้มันสอดหมดเลย นี่หลังนี่เป็นตะคือคักนี่ หลังนี้ห้อยเข่ากินอยู่ แต่แถวนี้บ่มีห้อยเข่ากินเลยพี่น้องมันหูคัก นะมันแรงเดี๋ยวกลับมาเพิ่มอยู่ มาใส่หมองนี้หลังหนึ่งนี่ห้อย ห้อยมาควัดกินเข่าอยู่นี่หลังนี้ ไปครับผมสรุปผลงานกัน ตัวเดียวงามๆเลย แถวนี้มันมาควัดกินตั้งแต่ หากเข่ามันมากินเม็ดเข่าเลยครับควัดกินหากเข่า เห็นบ่ครับ เข่าที่มันเกิดอะผมใส่ไว้ มันบ่ยอมมากินเข่าอันนี้เลยเนี่ย กินแต่หาก หากเข่าเมื่อเกิดใหม่ นี่แหละตามวานเข่า เข่าเกิดได้ซ้ำนี่มันขวัดกินหมดได้หนู เพราะนั้นเขาต้องกำจัดมันโอ้ยบ่วงเขาหลังหนึ่งนะ มันเจ็บ ตอนนี้บ่วงมันเสีย เดี๋ยวขอใส่บ่วงไว้อีกกันมันเป็นห้อยเรียนอยู่ สรุปผลงานกันครับพี่น้องครับ เมืองโตหนูเมืองกกหางรถ เออบักใหญ่ครับพี่น้อง อ้วนคักแท้มึง คนน่ะ กำกับบ่สุด อ้วนแฮง มันกินเข่าคักพี่น้องครับ กินเข่าเปลือกเข่าสารเฮาคัก เด็ดครับไม้นี่ไม่ต้องห่วง มามือไหนได้มือนั่นครับบ่มี บ่มีเหมือด ช่างคักอีหลี ตัวซ้ำอยู่นี่ก็ประมาณ ช่วงนั้นมาซ้ำต่อกันจนมาหกหกเจ็ดมือ แล้วก็มาใส่อีกสีคือเก่ามีห้อยขวดไม้อีกคือเก่าพี่น้องครับมัน แล้วพุ่นก็ขวดไม้ฟังทางนั้นก็ขวดไม้ ทางใดก็สิใส่แซ่ไว้นี่แหละพี่น้องครับ ว่าหมายบ่มีแล้ว ก็สิไปหาใส่เบ็ดกะตอนนี้มีเหยื่ออยู่ เบ็ดก็เฮ็ดไว้แล้วเด้ เฮ็ดไว้ไหมเหรอ ถ้ามีเหยื่อมือใดก็สิไปหาใส่เบ็ดพุ่นละพี่น้องครับอ่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาติดตามเลยก็ให้กำลังใจครับผมคุ้มค่าเลยครับแบบไงตัวนี้ เอ้ยอ้วนคักอ้วนแน่ งามเลยครับผม หน้าเป็นดำๆจังหน่อย จังคักบอกเลย ใส่อยู่ โดนคักไม้นี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจในได้ครับผม ช่องหน่อยๆของคนอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ หาอยู่หากินน้ำทงเสียละพี่น้องครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ทั้ง เฟสบุ๊คแฟนเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ครับสะดวกบางเลยกะ เข้าไปติดตามเลยทั้งสองหม่องครับ ฝากไว้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม สวยเลยครับเนี่ยสวยๆอือหนังอึงตึงครับมันกินเข่าวหลาย มันหมักย่างคักเลยเพราะมันกินเข่าวคัก อาหารบ่อึด <laughs> ผมเอาเข่าวมาเจียมันเสมอ <laughs> จังแห้งครับบอกเลย